สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกับแซมจากรถหมดสัญญาเช่ากันอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้แซมมาแนะนำ Isuzu Space Cab สองคันนะครับ ล็อตนี้ที่มีเข้ามาอยู่ที่โกดังสาขาบางนานะครับ เข้ามา ห้า คันนะครับ แต่แซมคัดมา สอง คันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมเผื่อใครสนใจเป็น ดีแม็ก บ้างนะครับผม สองคันที่แซมเลือกนะครับก็คือคันนี้นะครับ แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ กับอีกคันหนึ่งคันนู้นนะครับสองคันเดี๋ยวพาไปดูทั้งสองคันเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งคันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ ภายในสวยๆทั้งสองคันนะครับ นี่นะสวยๆเลย ราคายังไม่ประกาศนะครับผมณวันนี้นะที่แซมถ่ายคลิปวิดีโอราคายังไม่มานะ เดี๋ยวถ้าราคามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวแซมจะ ลงไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนใคร อยากได้รูปภาพเพิ่มเติม ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม นี่ นี่นะ เป็นหลังคาแคดดี้บอย ทรงทึบนะครับ เสมอหัวเก๋งนะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบ แคปเตี้ยเกียร์ธรรมดานะ หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น S นะครับ ไม่ใช่รุ่น B นะ รุ่น S นะครับผม อ่ะ ดูไฟหน้าเป็นฮาโลเจนแบบนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะ อ่ะ ไปดู หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยซีซี นะ ฝาเดิมเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดิมๆนะ ฝาเดิมๆ นี่ ตัวน็อตเดิมๆนะครับ นี่นะ กลมๆ คมๆ นะครับ นี่นะ นะ สวยๆ ซอกสวยๆ นะ แก้ม คานไม่เงานะครับ นี่ชัดเจนไม่เงานะครับ ไม่เงา ตัวถังเห็นไหมเงาแวบ แต่ว่า ในส่วนของห้องเครื่องต้องไม่เงานะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้พ่นเคลือบไว้นะ นี่แบบนี้นะเดิมๆ คานก็กลมๆ คมๆ เลยนะครับ นี่สวย นี่ไม่เงานะครับ เนี่ยมาร์คแต้มจากโรงงานอยู่นะครับ แต้มจากโรงงาน นี่เห็นไหมแต้มจากโรงงานยังอยู่ ชัดเจนนะครับ นี่ ดูน็อตคานหน้าเห็นไหมไม่ขยับนะครับหม้อน้ำเดิม นี่หม้อน้ำเดิมๆให้ดู นี่นะหม้อน้ำเดิมๆนะครับ แผ่นเพจนะครับพลาสติกหุ้มยังไม่แกะเลยนะครับ ไม่สนิมนะครับฐานแบตเตอรี่ แล้วเวลาเราดูในส่วนของแผ่นเพจแท้จากโตโยต้าจาก อีซูซุเนี่ยเราดูหมุดยึดเนี่ย ต้องเป็นสีดำนะครับแล้วเวลาเราเอานิ้วลูบเข้าไปข้างล่างเนี่ย จะต้องไม่มีหมุดยื่นออกมาต้องเสมอกับคานนะครับวิธีสังเกตนะ แก้มสวยนะครับเนี่ยสวยๆเลยนะเดิม นะครับสติกเกอร์เห็นไหม สวยงามนะครับ เครื่องฟิตปัง อ่าดูนี่นะ สวยนะคันนี้บอกเลยว่าสวยนะครับ มา ล้อกระทะนะครับ ล้อกระทะนะยางปีคันนี้ยางปีสองพันยี่สิบห้านะครับสำหรับคันนี้นะยางปียี่สิบห้าสติกเกอร์เดี๋ยวเราออกให้นะครับ กระจก มองข้างอันนี้พับมือแต่ปรับไฟฟ้านะครับเพราะเป็นรุ่น S นะครับ อืม อ่าดู Space Cab นี่เห็นไหมสวยงามนะ Space Cab เนี่ยพอเป็นรุ่น S เนี่ยมันกระจกมองข้างกับกระจก ด้านข้าง ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับเนี่ยเบาะคันนี้สวยมาก <coughs> นะเพื่อนๆดูเบาะสวยนะ แอร์แบ็กก็สองลูกนะครับมาตรฐานนะครับ สำเนารถนะดูก่อน สองพันยี่สิบ นะครับกระบะบรรทุกมีหลังคานะ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า หนึ่งพันเก้าร้อยซีซี ภาษี ถูกครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม เนี่ยเบาะสวยนะครับ ดูภายในนิดนึง นี่เกียร์เดินหน้าหก speed นะครับ หน้าจอประมาณนี้มีตัว ยู เอส บี เล่นได้ ให้ดูนี่ ยู เอส บี นะครับนี่ก็ช่องใส่เหรียญเหลินแอร์ประมาณนี้ นะครับ นะครับ มา ดูโครงสร้างนิดนึง อ่ะโครงสร้างไม่มีประเด็นอะไรนะครับสวยงามนะมาไล่มาสวยงามนะครับ นี่ นี่แก้มสวยนะครับ ประตูแคป เนี่ยสวยงามนะครับประตูแคปเห็นไหม สวยงามเนี่ยแต้มจากโรงงานอยู่เลยหัวหมุด เห็นไหมเนี่ยสีแต้มจากโรงงานอยู่เลย เนี่ยไม่เคยไขนะครับนี่สติกเกอร์เหมือนโตโยต้าเลย มีกันมือหนีบประตู นะสวยงามนะครับไม่มีประเด็นอะไร นะครับ เช่นกันนะครับลูกกระบะก็ต้องมีเหมือนโตต้าชัดเจนเลยพอโดนแดดนี่ชัดเจนนะเห็นไหม ตรงนิ้วชี้แซมเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมต้องมีนะครับ <coughs> มีเก็บริ้วรอยก็ประตูแคปนะครับแล้วก็สะโพกหลังซ้ายนะครับ ช่วงล่างเนียนๆนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนเป็นไฟเบอร์ไฟเบอร์กลาสนะครับ ดู นะครับมามาดูในส่วนของ ตัว ภายใน แคลรี่บอยหน่อย นะอ่ะดูเป็นผ้าสักหลาดสีดำนะเป็นผ้าสักหลาดสีดำเห็นไหมแล้วก็มีเหมือนไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีเหมือนราง ไว้เหมือนแขวนเสื้อแขวนอะไรสักอย่างนะครับสวย ลูกกระบะสวยนะครับนี่เห็นไหม สวยนี่แต้มจากโรงงานสวยงามนะครับนี่ ไล่มาฝาท้ายเดิมๆนะครับเดิมๆแบบนี้ เม็ดสปอตเนี่ยแต้มจากโรงงานยังอยู่นี่ สวยนะ ฮึบอ่ะ อืม ช่วงลงช่วงล่างสวยงามนะครับเห็นไหมสวยงามไม่มีประเด็นอะไรนะครับ อ่าให้ดูนี่สวย นี่ลูกกระบะ นี่ตรงนิ้วแซมนะครับนี่สวยงามนะครับ มาเบาะคนขับคันนี้มีขาดนิดดิง นิดเดียวนะครับมีขาดนิดเดียวนะ ประตูไม่เคยแกะนะครับนี่เห็นไหมแต้มจากโรงงานชัดเจนนะเห็นไหม เนี่ยสวยแล้วก็มีสติกเกอร์เตือน นี่ประตู โครงสร้างไม่มีประเด็นอะไรนะครับโอ้โหแน่น อ่ะ เห็นไหมไม่มีประเด็นอะไรนะครับ นี่ เหล็กประกบกันนะครับ อืม อืมอ่ะดู นะ กุญแจนี้เป็นไขสตาร์ทนะครับ แก้มสวยงามแล้วก็กระจก มองข้างปรับไฟฟ้าพับมือนะครับกระจกด้านข้างปรับไฟฟ้าเช่นกัน เลขไมล์นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับสำหรับคันนี้นะ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ โอเค แอร์แบ็กสองลูกนะ ไปผ่านไปแล้วหนึ่งเออลืมลืมให้ดู รถจมน้ำมาดูที่ แกนพวงมาลัยได้เลยนะเห็นไหมอะไหนอะ อ่านี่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 แกนพวงมาลัยเห็นไหมไม่มีสนิมนะครับนี่นี่แกนพวงมาลัยไม่มีสนิม นะครับ ไม่มีหนิมนะ แต้มจากโรงงานนะครับ หรือดูง่ายๆครับ รางเหล็กเนี่ย ถ้ามีจมน้ำเนี่ยสนิมมาขี้ดงขี้ดินมาแน่นอนนะครับ อ่ะ อ่ะให้ดูชัดๆนี่เห็นไหมชัดเจนนะ สวยคันนี้สวยนะ มาขออนุญาตพาไปดูอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ แบตเตอรี่หมดนะครับก็เลยไม่ได้เอามาจอดให้ดูแต่ว่ารถสวยครับ ไม่มีประเด็นอะไรเช่นกันไม่น้อยกว่านะ สวยงามเห็นไหมสวยนะเห็นไหมสติกเกอร์เหมือนกันเป๊ะนะครับ นี่สวยงามนะครับซอกประตู ไม่มีประเด็นอะไรแก้มสวยนะครับนี่สวยนี่เห็นไหมอันนี้พลาสติกก็ยังไม่แกะเช่นกัน นะฐานแบตเตอรี่สวยงาม mark อะไรชัดเจนนะครับ ดู นี่ mark เห็นไหม ชัดเจนนะครับ สวยๆนะนี่ นี่เห็นไหม นี่หัวน็อตสวยนะครับ นี่ เห็นไหมไม่ขยับนะครับน็อตไม่ขยับ นี่สีแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับ mark อะไรต่างๆ สวยงามนะเห็นไหม เอ บี เอส ปั๊มลมต่างๆสวยนะครับสวยเลยคันนี้นะครับ อันนี้ยางปี สองพันยี่สิบห้า เช่นกันนะครับเพื่อนๆยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ เก็บงานสะโพกอ่าไม่ใช่อ่าประตูแคปขวานะครับเนี่ยมันมีรอย เบียดมาหน่อยนะครับ คันนี้เบาะสวยกว่าอีกแซมบอกเลยเห็นไหมดูเบาะ เพื่อนๆดูเบาะเนี่ยสวย คันนี้ไมล์นะแสนสองหมื่นเก้าพันกิโลเมตรนะสำหรับคันนี้ไมล์แสนสองหมื่นเก้าพันกุญแจครบๆเหมือนกันแก้มสวยเหมือนกันนะครับอ่ะ ดูนิดนึง แกนพวงมาลัย ต้องช้อนไปเลยนี่นี่อ่ะ นี่ไม่มี ขาคันเร่งเหล็กนะครับไม่มีสนิมนะครับ อ่ะดูเหมือนกันเห็นไหมเป๊ะเหมือนกันนะครับ โครงสร้างสวยๆเช่นกันไม่มีประเด็นอะไรนะครับ โครงสร้างนะครับไม่มีประเด็นอะไร เนี่ยสติกเกอร์เหมือนกันเป๊ะเห็นไหม นี่ สวยงามนะครับ เนี่ยดูน็อตเพื่อนๆดูน็อตเนี่ยไม่มีประเด็น นะภายในก็คือเป็นเหมือนคันเมื่อสักครู่นี้แถมคันนี้ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่แกะเลย นะเหมือนกันนะครับ ลูกกระบะก็มีเหมือนกันเหมือนกันนะครับเหมือนกันนะ คัสซีสวยเหมือนกันเลยนะครับ คันนี้มีเก็บงานเพิ่มเติมคือกันชนหลัง นะเก็บงานเพิ่มเติมคือกันชนหลังนะครับ อ่ะ ข้างในก็ประมาณนี้เหมือนกันนะครับไม่มีประเด็นอะไร อ่ะนี่ชัดเจนเหมือนกันนะครับ หัวน็อต นะครับเหมือนกัน mark นี่เหมือนกันนะครับ mark อะไรต่างๆนี่ นี่เราดูน็อต น็อตฝาท้ายนี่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 เห็นไหมนี่คือจากโรงงานนะครับ อืม อ่ะ ด้านซ้ายต้องเก็บงานคือตัวนี้ <coughs> ประตูแคปอีกเช่นกันซ้ายขวาต้องเก็บนะครับสำหรับคันนี้ นะ มีเหมือนกันนะนี่ก็มีแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าเนี่ยมันย้อนแสงเนี่ย แต่มีอยู่นะครับ มา คันนี้เบาะสวยกว่าคันเมื่อกี้อีกนะดู นะสวยงามนะครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหม ดูเนี่ยสีแต้มแดงๆเนี่ยที่หัวน็อต เนี่ยยังมีอยู่เลยนี่ประตูสติกเกอร์มีอยู่ อ่ะ โครงสร้างสวยมาก สวยมากนะครับ นี่ นี่เนี่ยเดิมๆนี่ก็เดิม นะครับ สวยทั้งสองคันนะครับที่แซมคัดมาให้ดูนะครับใคร หา Isuzu ดี-Max Space Cab อยู่แซมขออนุญาตแนะนำเป็นสองคันนี้นะครับแต่ถ้าให้แซมเลือกคันใดคันหนึ่งในสองคันนี้แซมขออนุญาตเลือกคันนี้ ไมล์น้อยกว่าเบาะสวยกว่าส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวมาแล้วลงไว้ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้นะส่วนถ้าเกิดใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ทักทายโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม ไปแล้วนะทุกคนไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ